สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการออกมาดีทำไมราคาของหุ้นถึงมีการปรับตัวลงมา จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็ใกล้จะมีการประกาศผลประกอบการในไตรมาสสี่ปีหกห้าแล้วนะครับ เริ่มต้นก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารนะ เข้าใจว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หน้านี่แหละ ก็น่าจะเริ่มมีการประกาศออกมาแล้ว ถ้าใครไปดูในส่วนของการที่เขามีการประเมินผลประกอบการในปีหกห้านะครับ ของหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ย เขาก็มองว่าผลประกอบการน่าจะออกมาดีนะครับ กำไรน่าจะมีการเติบโตขึ้น ซึ่งถ้าเราดูโดยภาพรวมนะประมาณสามไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มธนาคารก็ออกมาดีพอสมควรเหมือนกัน ก็เหลืออีกหนึ่งไตรมาสนะครับ ก็คือไตรมาสสี่ปีหกห้าเนาะจะออกมาดีด้วยหรือเปล่านะครับ อ่ะ ทีนี้ ตามคลิปนี้เลยนะครับ ก็คือ เราจะเห็นว่าผลประกอบการของบริษัทหลายๆบริษัทนะครับ ออกมาดี แต่ทำไมถึงมีแรงเทขายออกมา แล้วก็ราคาหุ้นก็ถึงมีการปรับตัวลงมา ซึ่งส่วนตัวผมเองนะครับ มองเอาไว้สองภาพนะ ถ้าเกิดว่าผลประกอบการของหุ้นตัวนั้นออกมาดี แต่ว่าก็มีแรงเทขายออกมา แล้วก็ราคาหุ้นก็มีการปรับตัวลงมา อันแรกเลยผมก็จะเรียกว่า sell on fact ก็คือเมื่อมีการประกาศผลประกอบการออกมา แล้วมันดีตามที่เขาคาดการเอาไว้ เขาก็จะมีการเทขายออกมา ก็จะเรียกว่า sell on fact นะครับ ก็คือขายหลังจากที่รับรู้ข้อมูลที่สำคัญแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วมันออกมาดีตามที่เขาคาดการเอาไว้ กับแบบที่สองนะครับ ก็คือ ขายออกมาเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้ ก็ประมาณว่าประเมินเอาไว้ว่าผลประกอบการจะโตขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายคือผลประกอบการโตขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่ามันไปไม่ถึงเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้ อาจจะขึ้นมาแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ มันก็ไม่เป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้ พอไม่เป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้นะครับ เขาก็เลยมีการเทขายออกมา ส่งผลทำให้ราคาของหุ้นนั้นมีการปรับตัวลงมานั่นเอง คำถามคือใครเป็นคนคาดการเอาไว้ คำตอบนะครับก็คือก็นักวิเคราะห์หรือว่าโบรกเกอร์นะครับต่างๆนี่แหละเขาก็จะมีการคาดการณ์ผลประกอบการโดยภาพรวม ผลประกอบการในแต่ละ sector ผลประกอบการในแต่ละกลุ่มบริษัท หรือว่าผลประกอบการในแต่ละบริษัทนะครับเขาก็จะมีการประเมินเอาไว้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปหาดูนะครับตามโบรกเกอร์ต่างๆนะ ถ้าใครที่เป็นลูกค้าของโบรกเกอร์นั้นๆเนี่ยเขาก็จะมีการส่งรายงานอะไรพวกนี้มาให้เราดูอยู่แล้ว หรือเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆก็ได้ ดูก่อนที่เขาจะมีการประกาศผลประกอบการนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ วันเนี่ยก็น่าจะมีแบบรายงานออกมาแล้วเราก็สามารถที่จะ เข้าไปหาข้อมูลเหล่านั้นมาดูได้นะครับสำหรับหุ้นที่เราสนใจ และนี้มันก็จะมีอีกหนึ่งคำถามก็คือ แล้วจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า หุ้นที่เราถือเนี่ยหุ้นที่เราสนใจเนี่ยเขาจะมีการประกาศผลประกอบการในแต่ละไตรมาสเนี่ยช่วงไหน คำตอบนะครับอันนี้ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นคำตอบที่ตายตัวนะแต่ผมก็จะใช้เป็นวิธีประมาณนี้ ผมจะดูว่า หุ้นที่เราสนใจหรือว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยเขามีการประกาศผลประกอบการในแต่ละไตรมาสช่วงไหน เราก็เข้าไปดูในข่าวเลยนะครับในเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ในหุ้นรายตัวนะครับเขาก็จะมีแบบ remark ไว้เลยนะว่าผลประกอบการในไตรมาสนี้มีการประกาศออกมาช่วงวันไหนเดือนไหนปีไหนอะไรเงี้ย ก็ไปดูพอไปดูเสร็จแล้วเราก็เอามาวงไว้ในปฏิทินนะครับแล้วก็จะรู้แล้วว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสจะมีการประกาศผลประกอบการในไตรมาสนี้ช่วงประมาณนี้นะอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับในเรื่องของการประกาศจ่ายปันผลของแต่ละบริษัทก็ได้นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วบริษัทเหล่านี้ถ้าเขาเคยมีการประกาศจ่ายปันผลในช่วงไหนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีการประกาศในช่วงนั้นๆบวกลบก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เรารู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถวางแผนได้ว่าเราจะมีการเข้าซื้อหุ้นตัวนั้นๆในรูปแบบแบบไหน ซึ่งปกติแล้วนะครับก่อนที่เขาจะมีการประกาศผลประกอบการ หรือว่ามีการประกาศจ่ายปันผลเนี่ยราคาของหุ้นก็มักจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับตามการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ต่างๆที่เขามีการคาดการณ์ว่าผลประกอบการของบริษัทนี้จะมีการเติบโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้ แต่พอมีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มักจะมีแรงเทขายออกมาส่งผลทำให้ราคาของหุ้นตัวนั้นๆนะครับมีการปรับตัวลงซึ่งมันก็เป็นไปตามเหตุผลที่ผมพูดไปเบื้องต้นนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเราไม่อยากจะ เข้าผิดเข้าถูกอะไรแบบนี้ก็ลองเอาวิธีการรูปแบบนี้นะครับไปใช้ดูนะ ก็คือไปดูคาดการณ์ของผลประกอบการของหุ้นตัวนั้นๆก่อนนะครับว่าเขามีการคาดการณ์เอาไว้ประมาณไหนแล้วก็ ดูช่วงว่าหุ้นตัวนั้นๆนะครับจะมีการประกาศผลประกอบการในแต่ละไตรมาสเนี่ยช่วงไหนนะครับแล้วก็คาดการณ์เอาไว้ก่อนพอเราได้คาดการณ์อะไรพวกนี้แล้วนะครับเราก็ไปดักซื้อก่อนนะครับประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละ พอเราซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่เขาจะมีการประกาศผลประกอบการเนี่ยหรือเมื่อมันใกล้ๆวันนะครับแล้วก็ค่อยเทขายทำกำไรออกมา อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นต้นนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของเหตุผลที่ว่าทำไมผลประกอบการของหุ้นออกมาดีแต่ราคาของหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลงนะครับ ก็ใกล้ผลประกอบการในไตรมาสสี่ปีหกห้าเนี่ยจะมีการประกาศออกมาแล้วนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ